สวัสดีครับท่านผู้รับฟังรับชมทุกท่าน มีเหรียญสะสมรุ่นเก่าอีกปีพ.ศ.มาเป็นข้อมูลให้รับชมรับฟังกันครับก็คือ เหรียญ1เสี้ยวเนื้อทองแดงตราพระสยามเทวาธิราชรศ109เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีข้อมูลรายละเอียดเฉพาะตัวและมีราคาซื้อขายในตลาดสะสมที่หลากหลายขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ ข้อมูลของเหรียญกษาปณ์ทองแดงชนิด1เสี้ยวนี้ผลิตขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยมีรายละเอียดดังนี้ ลักษณะเป็นเหรียญกลมแบนขอบเรียบขนาดเส้น ผ่านศูนย์กลางประมาณ 3.0 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 11.24 กรัม ส่วนผสมประกอบด้วยทองแดง 95% ดีบุก 4% และสังกะสี 1% ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์เบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศมีพระปรมาภิไธยอยู่รอบขอบเหรียญด้านหลัง เป็นรูปตราพระสยามเทวาธิราช ประทับยืนทรงเครื่องขัตติยราชภูษาพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงของง้าว พระหัตถ์ซ้ายทรงธารพระกรจุดสังเกตสำหรับเหรียญรศ109 และรศ122 นั้น ด้านหน้าและด้านหลังจะตรงกัน พระเศียรตรง ในขณะที่รศอื่นๆ ในรุ่นเดียวกันนี้จะเป็นแบบสลับด้านกันราคา ซื้อขายราคาซื้อขายเหรียญ1เสี้ยวรศ109 ในตลาดของนักสะสมมีความแตกต่างกันมาก โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการเช่น สภาพความสมบูรณ์ความคมชัด และแหล่งที่มาของเหรียญ เหรียญสภาพผ่านการใช้งาน มีการซื้อขายในร้านค้าออนไลน์ในราคาประมาณ 2,330-2,350 บาท เหรียญสภาพสวยคมชัด ราคาอาจสูงขึ้นได้มาก โดยร้านรับซื้อบางแห่งระบุว่าเหรียญสภาพดีอาจมีราคารับซื้อตั้งแต่หลักพันบาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาท หรืออาจสูงกว่านั้นสำหรับเหรียญที่หายาก และสภาพสมบูรณ์ที่สุด เหรียญที่หายากมาก เคยมีการประมูลเหรียญเสี้ยวบางรุ่นที่หายากจนบางปีราคาเริ่มต้นสูงถึง 1,600 บาท ซึ่งแสดงถึงศักยภาพของมูลค่าเหรียญชนิดนี้ จึงแนะนำให้ผู้ที่สนใจซื้อขายเหรียญนี้ตรวจสอบสภาพของเหรียญอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือร้านรับซื้อที่เชื่อถือได้เพื่อประเมินราคาที่แน่นอน ผู้ที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม และดูราคาอัปเดตได้จากร้านค้าเหรียญสะสมออนไลน์ หรือเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ หากท่านชื่นชอบข้อมูลแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ